ยะถาวาริวหาปูลาปริปูเรนติ สาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุยหังทิปเมวะสมิจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยถา มณิโชติละโสยถา
โลโลหนึ่งสองสามสี่ อ่าเดี๋ยวโจ้ หันนี่เด้อเลี้ยวข้างนี่เด้อ อ่าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวใส่มือเด้อ อ่าให้จับภาพมาใจเย็นๆ อ่าจับภาพสวยงามภาพวิหารหลวงยาก เออเป็นประวัติการแต่ญาติโยมทางบ้าน โนนสมบูรณ์และก็ญาติโยมอนุโมทนานำผู้เดินทางมาร่วมสายทานแรงศรัทธาของหลวงตากี อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายมือเด้อ อ่า ค่อยๆไปเด้อพอออกค่อยๆอย่าให้อย่าให้อย่าให้บุญเฮีย อย่าให้บุญล้น อันผู้ไม่ได้ถือต้นเงินกับพ่อในที่อะไรจะสิย่างแก่แอวเสื้อ มันบ่งาม เออ เปิดย่างอยู่ซื่อๆอยู่ อาจจะซาเด้อพอออกไปใจถากของแห่น้ำ เออล่อสล่อนั่งสล่อนั่งมันห่างกันอยู่ ภาพที่สวยงามเป็นบุญญาบารมี ของญาติโยมมาโน่นสมบูรณ์และเป็นบารมีของหลวงตากี้เออบนสร้างบารมีแผ่ออกไป
เจริญพรญาติโยม วันนี้เป็นวันดีได้ทำผ้าป่าสามัคคีมาร่วมกันทำบุญ ทำ สร้างเมรุ กำแพงและศาลานาบุญ ชาวบ้านโนนสมบูรณ์ ทุกคนขอจงมีความสุขความเจริญทุกๆทั่วหน้าที่ได้มาร่วมกันทำบุญในวันนี้ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญคุณศรีพระรัตนตรัยจงคุ้มครองทุกคนในวันนี้อาตมาหรือหลวงปู่ก็ขอให้มีโชคมีชัยทุกคนที่ได้มาร่วมกันในวัน
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง เศร้า ตำบลใกล้เคียงนะครับบ้านโนนสมบูรณ์ของเฮา ทุกๆมาแต่หลายๆหม่องนะครับมื้อนี้เป็นมื้อ สันวันดีพิธีใส่ซ้ำผับปานะครับ พ่อแม่พี่น้องได้นำ กองผ้าป่ามาซอยบ้านโนนสมบูรณ์เพื่อ สร้างเพื่อแปลงนะครับบ้านโนนสมบูรณ์ก็ช่วงนี้ก็เป็นบ้านที่ ตั้งใหม่นะครับตั้งมาก็ประมาณยี่สิบห้าปีนะครับ ยังวัดนี่ก็ยังบ่สมบูรณ์นะครับก็ยัง ขาดยังเขินอยู่หลายๆอย่างนะครับก็ จะบ่จังสันก็ด้วยได้ขอ พี่ขอน้องขอ ไปบอกบุญไปหลายๆหม่องนะครับเพื่อ จะได้มาซอยกันมาร่วมกันสร้างกันแปลงนะครับ บ้านโนนสมบูรณ์นี่ก็ก่อตั้งมาปีสามแปดนะครับ ปีสามแปดแล้วก็ครบ มือณมือนี่ก็ยี่สิบห้าปีนะครับก็ ครับก็ผมก็เป็นเพิ่นให้เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกนะครับแล้วก็ คนที่สองก็คือ ท่านสมัยจารุกมูลแล้วก็คนที่สามก็นายผินมรลก คนที่สี่ก็นายคำพาสายแววนะครับก็ ท่านอบตคนแรกก็คือนายทวีกุลพันธ์ นาย บุญธรรมสายแววแล้วก็ ผู้ทรงคุณวุฒิผู้แรกในบ้านโนนสมบูรณ์ที่ ก่อตั้งแยกออกมาเนี่ยคือพอพ่วงท่องสายแววนะครับ ครับก็สำหรับช่วงนี้ก็ กำลังก่อกำลังสร้างอยู่ครับกำลังสิหาเงินสมทบสร้างเมรุนะครับสร้างเมรุเพื่อว่ามันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับของในหมู่บ้านเฮาหรือว่า บ้านอื่นๆเพิ่นก็ต้องมีนะครับก็ช่วงนี้ก็ อาศัย หลวงปู่ แสวงนี่แหละครับ